ครับ บอยวิถีสารคามครับ นี่ก็อยู่หม่องเก่าแล้วครับ พี่น้องคือเก่าแล้วครับ สาว่ายน้ำที่เลี้ยงปลานะครับบ้านพี่ไส้ครับ นี่ฝนตกแล้วครับ เราจะไปหาปลาบืนครับวันนี้ปลาบืนครับหนองน้ำเพียบครับ เดี๋ยวนำไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ ผมบรรยากาศครับ ข้างสาว่ายน้ำโอ้ยสุดยอดพี่น้องบรรยากาศฝนตกลิ้นจักหน่อยครับ สุดยอดครับนี่ ครับมองขึ้นสาว่ายน้ำครับ เบิ่งยายจ้อยเราสิได้ปลาอีหยังนะครับ ว่าปลาบืนนะ นี่ครับโอ้ยบรรยากาศบ่ต้องห่วงครับโอ้ครับหนองน้ำครับ หนองน้ำก็มีครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปใส่บังลั่นครับใส่ รอบว่าซั่นครับ นี่ครับโอ้ยสุดยอดครับยางเลาะพุ่นครับบักฮุง บักฮุงเตี้ยครับเอ้ยเบิ่งหน่วยมัน บักฮุงเตี้ยโอ้ยแต่แต่หักอีหลีว่ะ หักอีหลีพี่น้องหักอีหลีหักอีหลี นี่พุ่นน่ะ แม่กำลังออกหน่วย เอ้ยพุ่นน่ะ สาว่ายน้ำคักๆเลยครับนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับมาเรื่อยๆครับ ได้ปลายังอันพี่ โอ้ใบจีเดือดแล้วก็มี เอาปลาดุกขังไว้ใส่หัน
ค่ะ
โอ้
มันอยู่นี่ของสาวปลาดุก
โอ้ นี่ครับโอ้มีหมังกันกันปลาบืนพร้อมครับ <laughs> ปลาบืนออกขอบว่าไรครับมื้อนี้ นะครับน้ำเต็มปีเลยครับ น้ำเต็มปรีเลย คักอีหลีพี่น้องโอ้เงปลาบ่อนตามตามเลยครับ หมดแล้วครับ ครับลูกพี่ไงเฮาครับ โอ้โอ้นี่เอาที่ต้งไว้นี่เนาะ
แกปลาดุกออก
อ๋อต้องกันไว้ก่อนครับเพราะว่าปลาดุกมันถือน้ำมันบืนแท้ได้พี่น้องน้ำก้นกันรวยรวยเลยเด้ น้ำงานหน้าเทียนึงเจ้าของอยู่หน้าตะกี้เจ้าของไว้เลี้ยงปลาดุกหน้ามันอยู่ลุม บัดสาสร้างปลาดุกบ้านจะมาแต่ใส่เต็มหนอง <laughs> โอ้น้ำก้นกันมาอีกเลยครับมันเป็นห้องน้ำนี่ปลาดุกนี่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
มันออกบ่ได้แล้ว
ครับนี่
บ่ไหลก็แต่มันไหลแต่ค่อยๆนั่นนะ
ครับมันมันบ่บ่โดดหรอกครับมันทางบืนซื่อนะครับปลาดุก
บืนขึ้นมาตัวใดบืนก็ต้องกินมัน
แม่นแล้ว ธรรมชาตินะครับเพราะว่ามัน มันลื่นหมู่นะครับมันก็ต้องต้องเลยเป็นอาหารของเฮานะครับ นะครับเฮาต้องไปเบิ่งกันนะครับ มาติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ แม่มึง โอ้บักไงพี่น้อง เป็นได้พวน่ะ ไอ้มึงนะครับนี่ครับขนาดฝ่ามือผมนะครับเด้อ เบิ่งครับมึงขนาดโตมันครับ บักกึกครับผม แล้วข้ามเอินบักกึกไงนะครับเด้อ ตัวนี้บ่ต่ำกว่าโลนะครับ นี่หัวโตจังไงครับมันเป็นสร้างไงบ่ อ่ะ
ใส่ได้เสือน่ะเอาไปตากให้ผมเอาไงของเรา
นะครับเดี๋ยวเราสิมา
เสือกำลังใส่มื้อเช้านี่
เฮ็ดกับข้าวกันนะครับ
รีบบอก
ติดตามกันต่อไปครับ สุดยอดครับพี่น้อง ครับผม ไปวิถีสารคามครับ จากที่เฮาเมื่อเช้านี่ไปหาปลาบืนนะครับ บัดนี้เฮาก็สิไปหาเครื่องปรุงครับเลยนะ ครับย่างหามาแล้วนี่แหละครับ ไปหาข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วตอนนี้ รถหลายไปขนาดเลย มันอยู่ใส่ละต้นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหายากครับ โอ้พุ่นนะฮอดพุ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นละ บางหน้าไปเออไปเอาอยู่บางหน้ามันนั่งหลาย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ เอาเดี๋ยวเขาจะไปหา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรู้บางหน้านะครับเด้อไปเดี๋ยวตามมา
ได้ครับได้ปะ โอ้ผมแรงเลย
มีดอัน มีด
เอามีดเดี๋ยวนะผมเอามาให้เอ้ย
มีดสีใหญ่ๆจังหน่อย
ลืมไปว่า เดี๋ยวได้ดู ใส่ โอ้มันดำแค่อันเดียวจะได้ไปล้างเลย ลวด
นี่พี่น้อง
เอาเอาจากอันท่าน สองสามเซนสี่เซนเนาะ
ออกมาโหลดครับสามสี่เซนห้าเซนน้ำ
มีหลวดไอ้มีมีตอกนะมี
ว่ามันใหม่ เดี๋ยวล่าง นี่ ไฟตัวนี้มันมันใหม่มันถึงบ่ บ่เนาะ ยี่เหมียวจะมาเกี่ยว
เดี๋ยวเอ้ยอย่าดื้อลูก
อันนี้เขาเอิ้นคาตงนะครับนะ <laughs> คาตงเนี่ยครับนี่คาตงเด้อพี่น้องเด้อ ลงไป อืม คาตงพี่น้องคาตง
เอาหลวดมามัด โอเคเอาข้าง
โอ้สมีก็ได้อยู่เด้ โอ้บ่บ่ย่อยแล้วบ่ย่อยแล้ว
อ่ะ มัดมัดมัดโค้งไว้ เดี๋ยวมันอยากดำเลยเหรอว่าลืมลืมเดี๋ยวต้องล้างก่อน
โอ้บ่ต้องมัดอีกแล้ว
เดี๋ยวผมเอาไปล้างนะ
บ่ต้องมัดดอกพอแล้วดิ
ว่ามันโยกไปได้หรอ
โยกไปตามมัน
โยกเนี่ย เนี่ย
นี่เห็นเลย มันต้องมีไม้อีกสองตัว
หืม
ครับพี่น้องนี่ครับเขาก็ได้เล็กหีบไม้เขาย่างเรียบร้อยแล้วครับอะไร
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งครับลูกทุ่งเอบุไดครับวันนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลทั้งไหน
อืม
เอื่นแต่พี่น้องกรุงเทพแล้ววันนี้มากกรุงเทพแล้วครับ เอาวันนี้ ใจเย็นครับวันนี้
เอาทานซิอีกป่ะ
มันสิหันใจเย็น ครับวันนี้เขาแต่งเอาวันนี้โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วคือคือ นี่ละ แต่ว่าควรมันเอาครับวันนี้โอ้ โอ้ปินไล่เลยนะครับเด้อ
เปิดไฟด้วยก็ได้เปิดแฟลชอ่ะ
โอ้แจ้งดีดี ปินไล่นะครับบัดตานี้นี่สุดยอดนะครับเด้อพี่น้อง อ่าได้มาเนี่ย หันหมูครับ ตัวละสามร้อยพี่น้องนี่มันซื้อได้แท้ ถือถือแถวกรุงเทพไหม ก็ย้อนเข้าไปขายบ้านเขาตัวละพันเขาเขารวยเลยย้อนขายปิ้งหมูนี่ มันนี่ขายปิ้งหมูเป็นโตแล้วครับบัดนี้ไม่ต้องขายแม่มเจริญตอนหรอก อ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง ครับผมนี่ อันนี้แนวแนวท่าแนวท่าน้ำจิ้มนะครับเด้อนี่เอาเข้าใส่การกล้วยเอานะครับเด้อหอมกล้วยความเด้อครับนี่จิ้ม ท่าเลยครับท่าท่า ครับไปเรื่อยพี่น้องแซ่บๆมันกระโลดมือนี้ โอ้ ต้องคัดละ
ทำมันโดนจนจนผลยังสีลง
คันคันคันอยากให้มันยกถ้ามียัดเข้ามาเลิกๆลูกพี่
เห็นปะ
ยัดคันที่คัดคัดคัดเข้ามาเลิกๆเออ
ฮะ โอเค
นี่พี่น้อง
เนี่ยใส่เยอะ ให้เอียงทั้งขาวเลยหลังมัน
ท่านี่ก็ดีกันนี่เพราะว่ามันจะได้บ่แห้ง
หลังมันโดนแล้ว หลังมันโดนข้างระยะมันไหมมันยังหนอเอียงขางลง
ทานดีดีเลยนี่ทานทานนี่พอเลยเด้นี่ ครับพี่น้อง นี่ มะเขือไงครับ ทางที่เขาไปหาคาตะไคร้ใบมะกรูดอยู่บางหน้ามาแล้วนะครับ เอาที่ย่างนะครับ ว่าจะต้มเหมือนว่าต้มหรอกครับมัน ย่างเอาดีกว่านะครับผมโอเคติดตามกันต่อไป
เพลงนี้มีอดีตเด้
เอามาพี่มาพี่มาพี่
แต่ว่า แต่ว่าผมว่าขันมันเอียงขางนี้มันสุกขางนึงแล้วมันเอียงอีกขางนึงเลย
เอ ออย่าปากอย่าปากอย่าปากอย่าไปตุ้นอย่าไปหยัง
อ่าโอเคสัน
ให้เป็นผู้บัญชาการสูงสุดจ้ะ
อ่าโอเคสัน
อย่ามาเป็นลูกน้องเออนี่ครับเตรียมหีบแล้วครับบักเกือกเด้อครับเด้อ ทีนี้เพิ่นเลี้ยงไว้ครับเป็นจ้อยนี่ครับนี่
อันนี้มาเอง
นี่ เต็มหีบเลยครับ
รอรักแต่ต้นกระโดง
อันนี้เครื่องโตแล้วนี่นะ นี่อีกเครื่องนึง <laughs> เตรียมหีบกันนะพี่น้องเดี๋ยวให้ติดตามกันต่อไป <laughs> นะครับมันจะเปลี่ยนกินไล่เด้อครับเด้อกินไล่เด้อครับเด้อ
หนึ่งสองสาม
ว้าวหนูมีเครื่องหมุนคือเพิ่นนะ เราต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อ
อ่า วานพอ
นี่ เอาดาบลงนะครับเด้อ เอา
เปลี่ยนปะ เอาหนาลงมา
พอแล้วอันนี้ละถึงแล้ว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 
หรือเอาหลังไว้อย่างเดียว
เด้อแม่นว่าเขาต้องงุ้มด้วยเนาะ
แมน
เขาต้องงุ้ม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 
แมน
นี่
เป็นหา ไอ้ ระวังสังกะสีบาด เอาลงสักอย่างเลยเนี่ย
เนาะเออเอาบทบาเนี่ย
ไฟมันอ่อนแล้วล่ะ
ข้ามข้ามข้ามทั้งบุญ ข้ามทั้ง ทั้งบุญแมนแมน
บอกไรขับทางพี่
เอา จึ๊บ
อ่า เอา
เอา
ไฟมันอ่อนแล้วลงได้
คือคือคือ คือเก่า นี่น่านี่ผ่านนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวมีมีคำบอกได้ไหมลูกพี่มีคำบอกได้โอ้ย มีคำบอกได้
เออนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยล่ะเป็นบ่พี่น้อง นี่เขาก็ได้มาสมพ่อ ต้นเตือนแล้วนะครับเด้อ นี่งามขนาดบ่ตาแซ่บเลยท่านนี่อ่านท่านอัดแทงเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆท่านอัดแทงเด้อนี่ มันมันแดงตรงกลางว่าดีอีหลีนี่นี่มันแดงตรงกลางนี่ตรงตรงใจคือจังคือขนมมัน อ่าโคลอนไหมโคลอนโกลิโกะไหมนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ มันจะแดงเห็นป่ะนี่มันจะแดงอยู่ตรง มันจะแดงอยู่ตรงปากมันนี่ครับเห็นป่ะอ่านั่นน่ะเห็นป่ะจะแดงอยู่ตรงหูตรงกลางนะครับเด้อ เออทานอัดแทงว่ะ ดีดีครับดีดีเขาทาอยู่ อ่ะมาเนี่ยอย่างไปเรื่อยครับแล้วติดตามไปเรื่อยนะครับเด้อมันพอกินแล้วล่ะแต่ว่าให้มันแหมจังหน่อยครับผม ครับตำฮุงครับวันนี้ เอามี กุกมาตำฮุงครับวันนี้ นี่ผู้สาวลาวครับวันนี้มาตำฮุงสู่เฮากินนะครับเด้อ
กับป่าเนี่ยเด้อไอ้
ยั่วยั่ว มาเจ้าเจ้ามาแต่แขวงไหนเนี่ย
แขวงเทศบาลเมืองสาขาม
เอาแต่หา นี่ครับผม ปิ้งบักกึกครับมื้อนี้ปิ้งบักกึกเลยครับ
มันใหญ่โพดกินบ่เบิดดอกครับ
นี่ครับคนคนหาครับ เออปิ้งบักกึกครับมื้อนี้
กินบ่เบิดครับใหญ่โพด
ปิ้งบักกึกเบิ่งเนื้อหัวมันก็เต็มหีบเลย เอออ่ะโอ้ตำหงมันแซ่บแล้วมื้อนี้ไหม
อยู่บ้านผมอุดมสมบูรณ์ครับ
ครับผมแซ่บแซ่บรสมื้อนี้
สาหร่ายน้ำมีปลา
เออ
สาหร่ายน้ำหนึ่งและสอง
นี่ เยี่ยม
มีปลา
เยี่ยมครับนี่แหละครับนี่แหละครับเทพ
อารุปลาคอปลาร่วมมิตรมีเบิดครับผม
เดี๋ยวอ่ะซิมครับซิมตำหงครับซิมตำหง
อื
นะครับเชฟว่าผม อืมแซ่บบ่ล่ะอีลาเนาะ
รับหลายไอ้ โดย
มาจากแขวงใดเนี่ย
โดย
หลวงพระบางบ่เนี่ย
เอาโดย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 
มาเนี่ยเอาสิ้นมานำบ่เนี่ย
สินมาอยู่
โดยคือแซ่บแล้ว
เออใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อ ปลาแดกมีบ่เนี่ย แซ่บๆรสพี่น้องมาเด้อไอ้บัวไลไอ้ตัวตัวเวียงจันทร์ลุงเด่นอีดโป่งล่าง
อ้าว
มื้อนั่นละไอ้เพชรไอ้หยังนี่ละมื้อนั่นละ
เอาตากล้อง
ซิมนะพี่น้อง มา อืม บักนาวบักนาว นาวเปียงหนึ่งหน่อยหน่อย ขอกินมะนาวนิดนึงครับ
เดี๋ยวหาก่อน
เออเดี๋ยวหาก่อนเด้อ เดี๋ยวหาบักนาวบีบใส่แล้วจะมาติดตามกันต่อไปนะครับเด้อ หมูเขาก็โอเคแล้วเนี่ย ตอนนี้ สุดยอดครับพี่น้องเบิ่งกันนะ หมูตัวละสามร้อยพี่น้องเบิ่งกันดู เป็นได เอ้ย วันนี้เอาปีนทั้งหลังนะครับวันนี้เอาท่า น้ำบักนัดนะพี่น้องน้ำบักนัด น้ำบักนัดนะครับ
ขันมากเพศเก่าบ่ เดี๋ยวเสียมาให้
ครับผม
แกล้งหยอกเนาะ
ยิงแกมหยอกเอ
บ่ใช่ยิกแกล้งหยอกแกล้งหยอกซื่อ
อ
อ๋
ละ
โอเค
อ
บ่ใช่สอนเพชรร้องนะ
ไหนล่ะ
ต้นฉบับล่ะครับ
โอเค
อ่าเพราะว่ารู้สึกว่ามาสไตล์เดียวกันอยู่แล้ว
โอ้อันนี้ล้างได้แล้วเหลือเขาจะเหลือแต่หัวนะครับบัดนี้เขาเขาจะ บัดนี้เขาจะจุ่มหัวลงนะครับเด้อ
อ่าเดี๋ยวจะเพียรมากแกล้งหยอก
นี่ถ้าถ้าถ้าจังไงนัดนับใส่ นี่ นี่นี่นี่ มันเดือดบัวๆขึ้นมาทั้งเรื่องนะครับเด้อ น้อง นี่โอ้งาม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 
แกล้งหยอก
สุดยอด ไปเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ เอา เอามาหุ้งพี่น้อง เอาไปเลย มาหุ้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาหุ้ง
อันหมูจะว่ากินตับกินข้าวครับ
เขาว่าหุ้งกับปิ้งกาก่อนนะครับเด้อ
ย่างปลาครับตำ
ที่มาเกิดก่อนว่ามาเกิดมันเข่า เจ๋แล้วมันได้มันบืน
เบื่อออกจากสระ
อืม อืม ปลามาแซ่บแบบ อืม ปลา ปลาดุกปั้นนะพี่น้องเนี่ย
เอาผ้ากฐินมา
อืมครับครับนี่เลยครับครับครับผมไม่ค่อยเกินหู
นั่นนั่นบ่แม่นนั่นน่ะเอามา อะ
บ่เอาน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยน้อยหนึ่งพี่พี่เอาไปเอาขึ้นไปนี่นี่น้อยเดียวเอาเพราะอะไรมันหอมเพราะอะไรมันหอมปลากระถินครับผมขอบคุณครับ นี่
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
แซ่บๆรสพี่น้องไง ปลาปลาดุกบ้านข้างๆนี่ปลาดุกบ้านเนี้ยมันแข็งไหม มันแข็งเนี่ยปลาดุกบ้านแล้วมันแข็งเนี่ยมัน มันเปรี้ยว อืม เนี่ยมันเขาเลือกจับพี่น้อง เนี่ย อืม ได้เลย นะ
เออลูก
ฮะ มือเอื้อนเจ้า จะมาติดตามกันต่อไปนะครับนะ โอเคครับเอื้อนเจ้ามาติดตามกันต่อไป
หรือเปล่า เดี๋ยวไปนอนกับพ่อด้วย
ครับงานมื้อจะได้กินนะ มาละมื้อจะได้กินนะครับนะ ว่ามื้อนี้ก็จะไม่ได้กินหรอก เงินเท่าพอกันนะครับนะนี่ นี่ปลาดุก
แล้วนอนกับพ่อ
ปลาดุกตาไว้น้ำนะครับปลาดุกปลาดุกหน้าเนี่ยแต่ว่าหังเลี้ยงอยู่สาเจอ งานมือ แซ่บไปรีพี่น้อง
เดี๋ยวมานอนกับพ่อ
นี่ แซ่บรสเนี่ย
เดี๋ยวมานอนกับพ่อบ่ ไหนเลยลูก
แซ่บรส